สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกเรื่องราวที่ผู้ฟังส่งมาให้กัน ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องการปะทะกันของอสุรกายในตำนานไทย แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดานะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการสำรวจแก่นพลังที่แบบต่างกันสุดขั้วเลยระหว่างภูตผีสองประเภท
อืม
คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็จะมีทั้งตำนานพื้นบ้านเกี่ยวกับกระหัง แล้วก็เรื่องเล่าสมัยใหม่ที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เล่าถึงการเจอกันระหว่างกระหังตนนี้กับวิญญาณลึกลับ ที่ชื่อว่าผีพายน้ำ
ค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาวิเคราะห์กันครับ ว่าเมื่อนักล่าแห่งฟากฟ้าต้องมาเจอกับผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำเนี่ยอะไรคือตัวกำหนดผู้ชนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือประเด็นเรื่องการปะทะกันของเขตอำนาจในโลกภูตผีเนี่ยน่าสนใจมากนะคะ
เขตอำนาจ
ค่ะ
เพราะว่าผีไทยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีอาณาเขตของตัวเอง
ค่ะ
แต่กระหังนี่เป็นข้อยกเว้นเลยนะ
อ๋อ
เขาคือภูตพเนจร เป็นนักล่าที่เคลื่อนที่ตลอดเวลา
ค่ะ
ในขณะที่ผีพายน้ำแค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมครับ บอกเลยครับว่าเกี่ยวกับน้ำแน่นอน
ใช่ค่ะ ผูกติดกับสายน้ำโดยสมบูรณ์ การเจอกันครั้งเนี้ยมันเลยไม่ใช่แค่การสู้กันของผีสองตน แต่มันคือการปะทะกันระหว่างแนวคิดของผู้รุกรานกับเจ้าของถิ่นเลย
โอ้โห
ซึ่งผลลัพธ์ของมันเนี่ยบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวิญญาณบ้านเราค่ะ
งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักคู่ต่อสู้กันก่อนดีกว่า
ดีเลยค่ะ
เริ่มจากฝ่ายรุกรานก่อนเลย กระหังนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในภูตผีที่คนไทยรู้จักกันดีที่สุดแล้ว
รู้จักกันดีมาก
ตามตำนานส่วนใหญ่ที่เรารวบรวมมานะ ก็จะเล่าว่าเป็นชายที่เรียนวิชาอาคมแล้ว เอ่อทำพิษครู
หรือของเสื่อม
ใช่ครับ แล้วก็กลายเป็นผีตอนกลางคืน ต้องออกหากินของสดของเข้าไป
ลักษณะเด่นที่คนจำได้ก็คือการใช้กระด้งใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กระด้งฝัดข้าว
ที่เอามาทำเป็นปีกบิน
แต่ว่าในเรื่องเล่าที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มีการตีความที่น่าสนใจกว่านั้น
ยังไงคะ
คือเขาใช้ครกตำข้าว ผูกไว้ที่เอวทำหน้าที่เหมือนปีก ครกตำข้าวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันให้ภาพที่ดู อืม ทรงพลัง แล้วก็น่ากลัวกว่ากระด้งเยอะเลยนะ
จริงด้วยครับ มันดูหนักแน่นกว่ามาก
มันเปลี่ยนภาพลักษณ์จากผีชาวบ้านธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นอสุรกายที่ดูแข็งแกร่ง อันตรายขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าตำนานเองก็มีการปรับเปลี่ยนให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้นตามยุคสมัยได้เหมือนกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วคู่ต่อสู้ของกระหังล่ะครับ ผีพายน้ำ คือบอกตามตรงเลยว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้ในตำนานกระแสหลักเลย นี่เป็นผีประเภทไหนกันแน่ครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะผีพายน้ำไม่ได้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่หลักๆ เหมือนแม่นาคหรือกระสือ
อืม
แต่น่าจะเป็นวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางประเภทหนึ่ง หรืออาจจะเรียกว่าจิตวิญญาณประจำถิ่น
จิตวิญญาณประจำถิ่น
ค่ะ ซึ่งพลังอำนาจทั้งหมดจะผูกติดอยู่กับอาณาเขตของตัวเอง แบบสมบูรณ์แบบเลย ก็คือลำคลองแห่งนั้นนั่นเอง
หมายความว่า
เธอไม่ได้เป็นแค่วิญญาณที่อาศัยอยู่ในน้ำ แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของสายน้ำนั้นเลย
โอ้โห
พลังของเธอมันเลยไม่ใช่พลังส่วนตัว แต่เป็นพลังของธรรมชาติในอาณาเขตของเธอทั้งหมดค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พอเรามีพื้นฐานของทั้งสองฝ่ายแล้ว ทีนี้มาดูเหตุการณ์ในเรื่องเล่าที่ผู้ฟังส่งมาให้กันเลยดีกว่า
ค่ะ
เรื่องมันเริ่มขึ้นในคืนเดือนมืดที่หมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัดเลยนะ ก็มีแค่เสียงพายเรือดังขึ้นช้าๆ ฉับ ฉับ
อืม
แต่พอมองไปที่ผิวน้ำกลับไม่เห็นเรือสักลำ ก่อนที่เรือไม้เก่าๆลำหนึ่งจะปรากฏขึ้นจากเงามืด พร้อมกับร่างผู้หญิงผมเปียกปลกหน้า
ค่ะ
ใบหน้าซีดเผือดเหมือนศพ ดวงตาเบิกกว้างไม่กระพริบ
แค่ฉากเปิดตัวนี่ก็บอกใบ้ถึงพลังของเธอได้ดีมากเลยนะคะ
ครับ
คือจากที่บรรยายไว้เนี่ย การพายของเธอได้ไม่ได้ทำให้เกิดระลอกคลื่นเลยแม้แต่น้อย
ใช่ครับ ตรงนี้น่าแปลกมาก
เหมือนผืนน้ำไม่กล้าขยับ แล้วเสียงพายที่ควรจะเป็นเสียงไม้กระทบน้ำกลับดังเหมือนเหล็กขูดน้ำ นี่มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ผีหลอกธรรมดา แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงการควบคุมกฎฟิสิกส์ในอาณาเขตของตัวเอง
ควบคุมได้สมบูรณ์เลย
ใช่ค่ะ เธอไม่ได้พายเรือไปบนน้ำ แต่เธอกำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมกับน้ำ มันคือการบอกว่าเธอคือผู้คุมกฎของที่นี่อย่างแท้จริง
แล้วในขณะที่ผู้คุมกฎกำลังเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบ ผู้รุกรานก็มาถึงครับ
มาแล้ว
ในเรื่องเล่าว่ามีเสียงดังฟุบมาจากยอดต้นตาล พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมา แล้วร่างของกระหังก็ปรากฏตัวขึ้น
อืม
สูงเกือบสองเมตร แขนยาวผิดมนุษย์ มีครกตำข้าวผูกไว้ที่เอว มีหม้อดินห้อยเต็มตัว ท่าทีแรกของมันคือหัวเราะในลำคอ แล้วใช้เล็บยาวๆขูดดินเป็นรอยลึก เหมือนเป็นการท้าทายเลย
คืออาจจะมองต่างไปนิดนึงนะคะ ที่ว่าเป็นการแสดงความเหนือกว่า
ครับ
ดิฉันว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังทดสอบหรือแสดงสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ร้ายมากกว่า
ทดสอบเหรอครับ
ค่ะ การขูดดินอาจจะเป็นพฤติกรรมการประกาศอาณาเขตชั่วคราวของนักล่า คล้ายๆ กับที่เสือข่วนต้นไม้เพื่อทิ้งร่องรอยเอาไว้
อ๋อ
มันอาจจะไม่ได้มองว่าผีพายน้ำเป็นเหยื่อที่อ่อนแอ แต่มองว่าเป็นเจ้าถิ่นที่ต้องประเมินกำลังก่อนจะเข้าปะทะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณนักล่าที่เอ่อฉลาดกว่าที่เราคิดนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ และการประเมินกำลังนั้นก็คงจะได้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจสำหรับกระหังน่าดู
แน่นอนค่ะ
เพราะเมื่อมันกระโดดลงมาเผชิญหน้า แล้วก็แสดงท่าทีคุกคามเต็มที่เลยนะ ผีพายน้ำกลับนิ่งเฉย สิ่งเดียวที่เธอทำคือเริ่มพายเรือถี่ขึ้น ฉับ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 
อืม
แต่เรือกลับไม่ขยับไปไหนเลยแม้แต่น้อย มันเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้มันดูขัดแย้งกันมาก
มันไม่ใช่การพยายามหนีแน่นอนค่ะ
ไม่ใช่การหนี
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันคือการร่ายมนต์หรือเรียกพลังมากกว่า
เรียกพลัง
ถ้าเปรียบกับเกมก็เหมือนการชาร์จเกจพลังพิเศษนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
หลักฐานที่ชัดที่สุดคือปฏิกิริยาของน้ำในคลอง ในเรื่องบรรยายว่าน้ำเริ่มเดือดปุดๆขึ้นมาเอง เหมือนมีคนนับร้อยกำลังกลั้นหายใจอยู่ใต้น้ำ
โห
นี่คือการที่เธอกำลังดึงเอาพลังงานทั้งหมดของลำคลอง มารวมไว้ที่ตัวเอง กระหังตอนนั้นน่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วล่ะค่ะ ว่ามันไม่ได้กำลังจะสู้กับผีผู้หญิงธรรมดาธรรมดา
แต่กำลังจะสู้กับ
ลำคลองทั้งสายเลยค่ะ
พอรู้ตัวว่าเจอของจริง กระหังก็เปิดฉากโจมตีก่อนเลยครับ
ค่ะ
มันแหกปากร้องลั่นแล้ว พุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามคำบรรยายก็คือ จู่ๆก็มีพายุลมพัดขึ้นจากผิวน้ำต้านมันเอาไว้
โอ้โห
แล้วพายไม้ในมือของผีพายน้ำก็ลอยขึ้นเอง ชี้ตรงไปที่กระหังเลย
เหมือนปืนที่กำลังเล็งเป้า
ใช่ครับ เหมือนปืนเลย
นี่คือจุดที่แสดงให้เห็นความแตกต่างของรูปแบบพลังได้ชัดเจนที่สุด กระหังใช้พลังทางกายภาพ ความเร็ว ความแข็งแกร่งของร่างกายตัวเองเข้าปะทะโดยตรง
ครับ
ในขณะที่ผีพายน้ำใช้พลังจากภายนอก เธอควบคุมธาตุลมและน้ำรอบตัวมาเป็นเกราะป้องกันและอาวุธ
เปรียบเทียบได้น่าสนใจมาก
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆนะคะ กระหังก็เหมือนนักมวยที่หมัดหนักมาก แต่ผีพายน้ำเป็นเหมือนปรมาจารย์ยูโดที่ใช้แรงของคู่ต่อสู้ และสภาพแวดล้อมรอบตัวมาเป็นอาวุธแทน
ไม่ต้องออกแรงเองเลย
ใช่ค่ะ เธอไม่ต้องมีกล้าม แต่เธอคุมเวทีทั้งหมดได้
และการโจมตีแรกของเธอก็เกิดขึ้นครับ ฉับ
เสียงดังมาก
ดังสนั่นเลยครับ เสียงพายฟาดลงบนผิวน้ำ แต่แทนที่น้ำจะกระจายออกนะ มันกลับเกิดเป็นแรงกระแทกมหาศาลที่มองไม่เห็น
อืม
ซัดร่างของกระหังจนกระเด็นกลิ้งไป หม้อดินแตกกระจาย
โดนเต็มเอง
มันพยายามใช้เล็บกรีดดินเพื่อยึดตัวเองไว้ แต่ก็ต้านไม่ไหว พลังแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
ในเรื่องเล่าเขาใช้คำที่น่าสนใจมากว่า เธอใช้เสียงพื้นน้ำเป็นอาวุธ
เสียงพื้นน้ำ
ค่ะ ซึ่งอาจจะตีความได้ว่าพลังของเธอซับซ้อนกว่าแค่การควบคุมผิวน้ำ แต่คือการควบคุมแรงสั่นสะเทือน หรือคลื่นแรงดันจากใต้น้ำลึกขึ้นมาใช้โจมตีโดยตรง
นึกภาพไม่ออกเลยครับ
ลองนึกภาพการจุดระเบิดใต้น้ำดูสิคะ แรงอัดของมันมหาศาลมาก
อ๋อ ครับครับ
นี่อาจจะเป็นพลังในลักษณะเดียวกัน แต่ละเอียดอ่อนและควบคุมได้ดั่งใจนึก มันเป็นพลังที่ลึกลับและน่ากลัวมากเมื่อเทียบกับพลังดิบๆของกระหัง
แล้วยังไม่ทันที่กระหังจะตั้งตัวได้นะ การโจมตีระลอกสองก็มาถึงเลย
ซ้ำเลย
ผีพายน้ำฟาดพายลงไปอีกครั้ง คราวนี้เกิดเป็นคลื่นน้ำสีดำพุ่งสูงขึ้นมาเป็นกำแพงขนาดเท่าต้นจาก
โอ้โห
ซัดร่างของกระหังลอยขึ้นไปบนฟ้าเลย ปีกครกที่ทำจากไม้เลื้อแข็ง ถึงกับบิดงอและก็แตกหักกลางอากาศเลยครับ
การโจมตีครั้งนี้เป็นการยืนยันแนวคิดเรื่องอาณาเขตได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ตราบใดที่การต่อสู้ยังอยู่ในขอบเขตของลำคลอง กระหังแทบไม่มีทางสู้ได้เลย เพราะทุกอนูของน้ำคืออาวุธแล้วก็เป็นพวกของผีพายน้ำ
เหมือนสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นนับล้าน
ใช่ค่ะ การที่กระหังพยายามจะสู้ในน้ำก็เหมือนกับเราพยายามจะชกต่อยกับพายุเฮอริเคนนั่นแหละค่ะ มันคือการต่อสู้ที่ผิดที่ผิดทางโดยสิ้นเชิงสำหรับผู้รุกราน
การต่อสู้มาถึงจุดแตกหักครับ ร่างของกระหังที่ปีกหักร่วงลงมาด้วยความโกรธแค้น
อืม
มันรวบรวมแรงทั้งหมดพุ่งดิ่งลงมาจากฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย กางเล็บแหลมคมเหมือนตะขอ หมายจะฉีกร่างของผีพายน้ำให้เป็นชิ้นๆ
ถ้าหมายตายแล้ว
แต่สิ่งที่ผีพายน้ำทำกลับเรียบง่ายจนน่าขนลุก เธอแค่ก้มศีรษะลงเท่านั้นครับ
แค่นั้นเหรอคะ
แค่นั้นเลยครับ ทันทีที่เธอทำแบบนั้น น้ำทั้งคลองก็แตกออกจากกันตรงกลาง
แตกเลย
เหมือนมีดาบยักษ์ที่มองไม่เห็นฟันผ่าลงมา แล้วกระแสน้ำก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า โอบล้อมแล้วก็ดูดกลืนร่างของกระหังลงไปใต้ผืนน้ำที่มืดมิด
โอ้โห
มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกันเลยครับ
พลังระดับนี้มันก้าวข้ามขอบเขตของผีทั่วไปไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
นี่มันคือพลังระดับเทพรักษ์หรือจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติโดยแท้ การที่เธอแค่ก้มศีรษะลงก็สามารถบัญชาน้ำทั้งสายให้แยกออกจากกันได้เนี่ย มันบอกว่าตัวตนของเธอกับสายน้ำนั้นหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์แล้ว
เป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ ไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไป การกระทำของเธอก็คือความประสงค์ของสายน้ำ และความประสงค์ของสายน้ำก็คือการกระทำของเธอ
และบทสรุปของการต่อสู้ก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับ
ค่ะ
แหล่งข้อมูลบรรยายว่าเสียงกรีดร้องของกระหัง ดังยาวนานต่อเนื่องกว่า สามสิบ นาที
สามสิบ นาที
ครับ เป็นเสียงโหยหวนที่บาดลึก ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทลงจริง ๆ แล้วร่างของผีพายน้ำบนซากเรือก็ค่อยๆ จมหายลงไปในน้ำอย่างเงียบเชียบ
สามสิบ นาทีนี้นั่นไม่ใช่การตายแบบฉับพลันนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันคือกระบวนการของการถูกทำลาย ถูกบดขยี้หรืออาจจะถูกย่อยสลายด้วยพลังของสายน้
<laughs> หู
ำ มันคือความทรมานที่ยาวนานและสมบูรณ์แบบเป็นการลงทัณฑ์ผู้บุกรุกที่โหดเหี้ยมแล้วก็เด็ดขาดมาก ภาพที่นึกตามแล้วสยองจริง ๆ ค่ะ
เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ มันทิ้งท้ายไว้เป็นตำนานของหมู่บ้าน
อืม
ชาวบ้านเล่าว่าหลังจากคืนนั้น ทุกเที่ยงคืนก็ยังคงได้ยินเสียงพายดัง ฉับ ฉับ ฉับ
ยังอยู่
เหมือนเดิมครับ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ในบางคืนที่มีแสงจันทร์สาดส่องลงไป จะสามารถมองเห็นเงาของร่างผอมสูงคล้ายกระหัง จมอยู่ใต้ผิวน้ำนั้น
อ๋อ
แต่ที่สยดสยองที่สุดคือ ร่างนั้นไม่ได้จมอยู่เฉยๆ แต่กำลังถูกมือของผู้หญิงจำนวนนับไม่ถ้วนที่งอกออกมาจากใต้น้ำ
โอ้โห
กดยึดร่างของมันเอาไว้ไม่ให้ลอยขึ้นมาได้อีกเลย
นี่คือภาพสุดท้ายที่ตอกย้ำชัยชนะของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่การฆ่า แต่คือการจองจำชั่วนิรันดร์
จองจำ
ใช่ค่ะ ลำคลองแห่งนั้นได้กลายเป็นคุกธรรมชาติสำหรับกระหังไปตลอดกาล ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการลงทัณฑ์ผู้ล่วงละเมิดอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ในตำนานทั่วโลกนะคะ
ครับ
คือผู้บุกรุกไม่ได้ถูกขับไล่ แต่ถูกผนวกให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่นั้นๆ ในฐานะนักโทษหรือเครื่องเตือนใจ มันเป็นบทสรุปที่ทรงพลังและน่ากลัวมาก
สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้เจาะลึกในวันนี้ก็คือ เรื่องราวการต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่การปะทะกันด้วยพละกำลัง
ค่ะ
แต่เป็นการพิสูจน์แนวคิดเรื่องอำนาจในอาณาเขต
อืม
กระหังที่ดูเป็นนักล่าที่แข็งแกร่งน่าเกรงขาม เมื่อก้าวล้ำเข้าไปในถิ่นของวิญญาณผู้พิทักษ์ที่ดูสงบนิ่งอย่างผีพายน้ำก็ต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบ
ค่ะ
เพราะมันคือการต่อสู้กับธรรมชาติทั้งมวลของสถานที่แห่งนั้น และภาพจำสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด ก็คือภาพของนักล่าที่กลายมาเป็นนักโทษ ถูกจองจำอยู่ใต้อาณาเขตของคู่ต่อสู้ไปตลอดกาลครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจแล้วก็น่าขนลุกไว้ให้เราคิดต่อนะคะ
ครับ
ในเรื่องเล่ามีการเปรยไว้ว่า ผีพายน้ำดูเหมือนจะวนเวียนพายเรือเพื่อตามหาอะไรบางอย่างที่ทำหายไป
อืม
การต่อสู้ครั้งนี้จึงเป็นเพียงการปกป้องอาณาเขตของตัวเองจากการรุกล้ำเท่านั้น
เป็นการตั้งรับ
ใช่ค่ะ เป็นการตั้งรับโดยสัญชาตญาณคำถามก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งที่เธอตามหานั้นไม่ได้อยู่ในน้ำแต่อยู่บนบก
โอ้โห
วิญญาณที่ดูเหมือนจะสงบนิ่งและตั้งรับเช่นนี้ จะกลายเป็นฝ่ายรุกหรือไม่ หากภารกิจของเธอบังคับให้ต้องก้าวออกจากผืนน้ำและตัวตนที่มีพลังอำนาจในการควบคุมธาตุน้ำได้ถึงระดับนี้ จะน่ากลัวเพียงใด หากต้องออกมาเคลื่อนไหวในโลกที่อยู่นอกลำคลองแห่งนั้นคะ